โครงการก่อสร้างรถไฟความเร็วสูงหรือ High Speed Train ตามความร่วมมือระหว่างรัฐบาลไทยจีน เส้นทางกรุงเทพหนองคายระยะที่ หนึ่ง ช่วงเส้นทางกรุงเทพนครราชสีมาระยะ สองร้อยห้าสิบสาม กิโลเมตร จำนวน สิบสี่ สัญญา วงเงินลงทุน หนึ่งจุดเจ็ดแสนเก้า ล้านบาท ของการรถไฟแห่งประเทศไทย ขณะนี้ก่อสร้างเสร็จ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้ว หนึ่ง สัญญา คือสัญญาที่ หนึ่งขีดหนึ่ง ช่วงกลางดงปังอโศก ระยะทาง สามจุดห้า กิโลเมตร ดำเนินการโดยกรมทางหลวง และกำลังก่อสร้าง หนึ่ง สัญญาคือ สัญญาที่ สองขีดหนึ่ง ช่วงสีคิ้วกุดจิก ระยะทาง สิบเอ็ด กิโลเมตร โดยบริษัท Civil Engineering จำกัด มีความคืบหน้าก่อสร้างประมาณ สี่สิบเจ็ดจุดสองสามเปอร์เซ็นต์ ล่าช้ากว่าแผนพอสมควร เนื่องจากติดปัญหาการเข้าพื้นที่ รวมทั้งเกิดการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ระลอกใหม่ ทำให้ขาดแคลนแรงงานบางส่วนค่ะ ในส่วนของสัญญาที่ สามขีดสี่ ช่วงลำตะคองสีคิ้ว และช่วงกุดจิกโคกรวด โดยบริษัทอิตาเลียนไทยดีเวล็อปเมนต์จำกัดมหาชน สามสิบเจ็ดจุดสี่ห้า กิโลเมตร และสัญญาที่ สามขีดห้า ช่วงโคกรวดนครราชสีมา โดยบริษัทกิจการร่วมค้า เอส พี ที เค จำกัด ระยะทาง สิบสองจุดสามแปด กิโลเมตร คาดว่ารฟท.จะออกหนังสือแจ้งให้เริ่มงานหรือ เอ็น ที พี ในวันที่ ยี่สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ขณะที่สัญญาที่ สี่ขีดเจ็ด ช่วงสระบุรีแก่งคอย โดยบริษัท Civil Engineering จำกัดมหาชน สิบสองจุดเก้าเก้า กิโลเมตร คาดว่าจะออก เอ็น ที พี วันที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ อย่างไรก็ตามประเด็นที่ผู้รับจ้างจะขอปฏิเสธรับ เอ็น ที พี ในช่วงนี้ เพราะมีการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า อาจส่งผลกระทบกับงานก่อสร้างได้ รฟท.กำลังพิจารณาข้อกฎหมาย ว่าจะให้สามารถปฏิเสธได้หรือไม่ ขณะที่อีก เจ็ด สัญญาที่เหลือ คาดว่าจะลงนามกับบริษัทคู่สัญญาใน หก สัญญา วงเงินรวมกว่า ห้าจุดหก หมื่นล้านบาทได้ ไม่เกินกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ ทั้งนี้รถไฟความเร็วสูงกรุงเทพนครราชสีมาหรือเฟสที่ หนึ่ง มีโครงสร้างเป็นทางยกระดับ หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ดจุดเก้า กิโลเมตร ระดับพื้น หกสิบสี่ กิโลเมตร และอุโมงค์ หกจุดสี่ กิโลเมตร มีทั้งหมด หก สถานีได้แก่ สถานีกลางบางซื่อ สถานีดอนเมือง สถานีอยุธยา สถานีสระบุรี สถานีปากช่อง และสถานีนครราชสีมา ใช้เวลาเดินทางจากกรุงเทพถึงนครราชสีมา ประมาณ หนึ่งชั่วโมง สามสิบ นาที ค่าโดยสารประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดถึงห้าร้อยสามสิบสี่ บาทค่ะ ส่วนเส้นทางกรุงเทพหนองคายเฟสที่ สอง ช่วงนครราชสีมาหนองคาย ระยะทาง สามร้อยห้าสิบหก กิโลเมตร มีมูลค่าการลงทุนประมาณ สองแสนห้าหมื่น ล้านบาท เป็นทางรถไฟระดับพื้นดิน หนึ่งร้อยแปดสิบห้า กิโลเมตร และทางรถไฟยกระดับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด กิโลเมตร มี ห้า สถานีได้แก่ สถานีบัวใหญ่ สถานีบ้านไผ่ สถานีขอนแก่น สถานีอุดรธานี และสถานีหนองคาย อยู่ระหว่างศึกษาออกแบบรายละเอียด คาดว่าจะแล้วเสร็จสมบูรณ์ในเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ทั้งนี้ตั้งเป้าเปิดบริการรถไฟความเร็วสูงสายแรกของไทยได้ในปี สองพันห้า ร้อยเจ็ดสิบสอง ใช้เวลาเดินทางกรุงเทพไปหนองคาย ประมาณ สาม ชั่วโมง สิบห้า นาที ค่าโดยสารตลอดสาย เก้าร้อยแปดสิบสี่ บาท และในอนาคตจะเชื่อมไปกับเส้นทางรถไฟในประเทศเพื่อนบ้านไปยังประเทศจีนได้ค่ะ